เราจะเอาแกะกลับบ้านยังไงดีนะ นี่แล้วก็ช่วยกันต้อนแกะค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Pinkplayroom นะคะ วันนี้หนังสือที่จะนำมาแนะนำก็คือเล่มนี้เลยค่ะ Usborne Farm Yard Tales นะคะ เป็นซีรีส์ภาษาอังกฤษค่ะ ที่จะพาเด็กๆไปเที่ยวในฟาร์มนะคะ พร้อมหาเจ้าเป็ดสีเหลืองตัวเล็กๆได้ทุกหน้าเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่เจ้าแกะป่วน Woolly ค่ะทำให้รถไฟต้องหยุดวิ่งนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะแนะนำหนังสือ Woolly Stop the Train นะคะ เป็นหนังสือซีรีส์ Usborne Farm Yard Tales ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ประมาณ 1 ฝ่ามือกว่าๆค่ะ จะมีหลายเล่มมากเลยนะคะในซีรีส์นี้ ในซีรีส์นี้เนี่ยจะมาดูว่าเจ้าตัว Woolly ที่เป็นแกะเนี่ยค่ะ ไปหยุดรถไฟไว้ทุกหน้านะคะ ก็จะเป็นมีเป็ดตัวเล็กๆสีเหลืองอันนี้ค่ะ อยู่ทุกหน้าให้เด็กๆนะคะ คอยสังเกตไปด้วยค่ะ เขาก็จะแนะนำแบบนี้ทุกหน้าเลยว่า this is apple tree farm นี่ก็คือฟาร์มต้นแอปเปิล this is Miss Booth the farmer she have two children called Poppy and Sam นะคะ แล้วก็มี dog เนี่ย called Rusty นะคะ ก็จะแนะนำตัวละครแบบนี้ทุกหน้าค่ะ แล้วก็คนนี้ก็ชื่อ Ted นะคะ เทรดเนี่ยก็มาช่วยเป็นคนขับรถแทรกเตอร์ค่ะ นี่จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ เริ่มที่จะให้น้องๆเนี่ยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอาจจะอ่านเป็นภาษาไทยก่อนได้ค่ะ แล้วก็สอดแทรกคำศัพท์นะคะ ค่ะหน้านี้ก็ให้เด็กๆหา Yellow Duck อยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้ ส่วนหน้านี้ Yellow Duck อยู่ตรงล้อรถนะคะ ก็ให้เด็กๆเล่น Hide and Seek ได้ทุกหน้าเลยค่ะ เท็ดก็บอกว่าไฟมีปัญหาแล้ว แล้วก็ต้องรีบวิ่งไปดูกันนะ แล้วก็พบว่ามีเจ้าแกะเต็มไปหมดในระหว่างนั้นหาเป็ดหาเป็ด นี่เป็ดซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วหน้านี้เป็ดซ่อนอยู่ตรงไหน โอ้หาเป็ดไม่เจอเลยนะคะ เอ๊ะเราจะทำยังไงกันดี That is Naughty Woolly ก็คือจะเป็นชื่อของเจ้าแกะตัวหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเราจะต้องย้ายแกะออกไปทำยังไงดี เราจะเอาแกะกลับบ้านยังไงดีนะ นี่แล้วก็ช่วยกันต้อนแกะค่ะ ต้อนแกะขึ้นขบวนรถไฟ อุ้มขึ้นโบกี้รถไฟเลยนะคะ All on board อ้าวทุกคนขึ้นรถไฟหมดแล้ว แล้วก็เริ่มขับไปเลยค่ะ แล้วพอมาถึงสถานีนะคะ ก็เอาแกะลง หาเป็ด หาเป็ด เป็ดอยู่ตรงไหน อ๋อ เป็ดอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ How many passenger? Six sheep, one dog and four people ค่ะ เป็นเรื่องราวที่พาแกะกลับบ้านได้น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นนิทานแนะนำสำหรับวันนี้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดหนังสือดีๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ